ยินดีต้อนรับสู่ Car สองพันยี่สิบหก ใหม่อนาคตที่ใกล้เข้ามาทุกทีช่วงเวลาที่จินตนาการมาบรรจบกับการเคลื่อนไหว และที่ซึ่งมิตซูบิชิเขียนเรื่องราวของตัวเองขึ้นใหม่ด้วยบทใหม่ที่กล้าหาญในชื่อ Mitsubishi COILT T หนึ่งสองศูนย์ S S S นี่ไม่ใช่แค่การเปิดตัวรถยนต์ธรรมดา แต่เป็นประสบการณ์วิสัยทัศน์ที่แสดงให้เห็นถึงการผสมผสานระหว่างสมรรถนะ ความชาญฉลาดและอารมณ์ความรู้สึกในรูปแบบที่เคลื่อนไหวได้ เมื่อแสงไฟค่อยๆ ส่องสว่างและเงาของรถปรากฏชัดคุณจะสัมผัสได้ว่าเครื่องจักรคันนี้ได้รับการออกแบบมาไม่เพียงแต่เพื่อการขับขี่ แต่เพื่อให้จดจำ COILT T หนึ่งสองศูนย์ S S S มาพร้อมกับความมั่นใจสืบทอดจิตวิญญาณแห่งมรดกการแข่งรถของมิตซูบิชิ พร้อมกับการโอบรับนวัตกรรมที่ทันสมัยและลึกลับ ซึ่งให้ความรู้สึกว่าล้ำหน้ากว่ายุคสมัย ตั้งแต่แรกเห็นตัวถังรถสื่อถึงความแม่นยำและความดุดันที่สมดุลกับความสง่างาม เส้นสายที่คมชัดไหลลื่นไปสู่ส่วนโค้งที่ได้รับการแกะสลัก สร้างรูปทรงที่ดูรวดเร็วแม้ในขณะจอดนิ่ง ด้านหน้าโดดเด่นและไม่เหมือนใคร ด้วยการออกแบบกระจังหน้าแบบล้ำสมัยที่ให้ความรู้สึกเหมือนเป็นลายเซ็นมากกว่าองค์ประกอบที่ใช้งานได้จริง ไฟหน้าเลดทรงเพรียวบางปรับได้นั้นยื่นออกมาเหมือนดวงตาที่จ้องมองอย่างแน่วแน่ทำให้รถดูโดดเด่นบนท้องถนนทุกมุมมีจุดประสงค์ทุกเส้นโค้งถูกออกแบบโดยคำนึงถึงการไหลของอากาศและหลักอากาศพลศาสตร์ เพื่อให้ตัดผ่านอากาศได้อย่างเนียบเชียบแต่ทรงพลัง นี่คือรถที่ไม่ตะโกนเรียกร้องความสนใจ แต่เป็นการเรียกความสนใจต่างหาก เมื่อกล้องเคลื่อนไปตามด้านข้าง COILT T หนึ่งสองศูนย์ S S S เผยให้เห็นท่าทางที่ต่ำและปราดเปรียว ซึ่งบ่งบอกถึงสมรรถนะของมันล้อมีขนาดกว้างและดูมั่นใจหุ้มด้วยยางประสิทธิภาพสูงที่ยึดเกาะถนนได้อย่างมั่นคง ขอบล้ออัลลอยน้ำหนักเบาที่ออกแบบมาเป็นพิเศษสำหรับรุ่นนี้ สะท้อนแสงขณะหมุนสร้างความรู้สึกกขององค์การเคลื่อนไหวแม้กระทั่งก่อนที่รถจะเริ่มเคลื่อนที่ การตกแต่งด้วยคาร์บอนไฟเบอร์อย่างละเอียดอ่อนตามขอบด้านล่าง ไม่เพียงแต่เพื่อความสวยงามแต่ยังช่วยเพิ่มเสถียรภาพและประสิทธิภาพที่ความเร็วสูง การออกแบบด้านหลังเติมเต็มเรื่องราวด้วยไฟท้ายเลดที่เพรียวบางและสปอยเลอร์แบบบูรณาการที่กลมกลืนไปกับตัวถังอย่างเป็นธรรมชาติทำให้รถดูสมดุลและทรงพลัง ก้าวเข้าไปข้างในแล้วโลกจะเปลี่ยนไปในทันทีห้องโดยสารของ Mitsubishi COILT T หนึ่งสองศูนย์ S S S ปี สองพันยี่สิบหก ให้ความรู้สึกเหมือนศูนย์บัญชาการส่วนตัว ออกแบบมาเพื่อผู้ขับขี่โดยคำนึงถึงความสะดวกสบายและน่าดึงดูดใจสำหรับผู้โดยสาร วัสดุระดับพรีเมียมรายล้อมคุณตั้งแต่พื้นผิวสัมผัสที่นุ่มนวลไปจนถึงเบาะนั่งที่เย็บอย่างประณีตซึ่งโอบอุ้มคุณอย่างมั่นคงแต่ก็สบาย แสงไฟภายในมีความละเอียดอ่อนและปรับแต่งได้ ช่วยให้บรรยากาศเปลี่ยนจากความสงบและผ่อนคลายไปสู่ความเข้มข้นและสปอร์ตได้ด้วยการสัมผัสเพียงครั้งเดียว ทุกอย่างดูตั้งใจจัดวางอย่างพิถีพิถันเพื่อสร้างความรู้สึกควบคุมและมั่นใจทันทีที่คุณนั่งลง หัวใจสำคัญของภายในคือห้องนักบินดิจิทัลเต็มรูปแบบที่ผสมผสานเทคโนโลยีขั้นสูงเข้ากับการออกแบบที่ใช้งานง่าย จอแสดงผลความละเอียดสูงขนาดใหญ่ทอดยาวไปทั่วแดชบอร์ด แสดงข้อมูลการขับขี่ที่สำคัญในรูปแบบที่สะอาดตาและล้ำสมัย ความเร็วการนำทางข้อมูลประสิทธิภาพและสถานะของรถล้วนแสดงผลอย่างชัดเจนปรับเปลี่ยนแบบเรียลไทม์ตามสภาพการขับขี่ คอนโซลกลางมีหน้าจอสัมผัสที่ตอบสนองได้ดีซึ่งควบคุมความบันเทิง ระบบปรับอากาศและการตั้งค่ารถในขณะเดียวกันก็ยังคงมีปุ่มควบคุมทางกายภาพสำหรับฟังก์ชันที่จำเป็น เพื่อให้ผู้ขับขี่ไม่รู้สึกวอกแวกหรือตัดขาดจากถนน รถยนต์ไฟฟ้า COILT T หนึ่งสองศูนย์ S S S ไม่ได้มีดีแค่รูปลักษณ์ที่น่าประทับใจเท่านั้น แต่ยังฉลาดล้ำอีกด้วยระบบ เอ ไอ ขั้นสูงทำงานอย่างเงียบๆในเบื้องหลังเรียนรู้พฤติกรรมการขับขี่และปรับสมรรถนะ ความสะดวกสบายและความประหยัดให้เหมาะสมการควบคุมด้วยเสียงช่วยให้ผู้ขับขี่จัดการระบบนำทาง เพลงและการสื่อสารได้โดยไม่ต้องละมือจากพวงมาลัย การอัปเดตแบบไร้สายช่วยให้รถพัฒนาอย่างต่อเนื่องแม้หลังจากออกจากโชว์รูมแล้ว เพิ่มคุณสมบัติใหม่ปรับปรุงระบบและทำให้ประสบการณ์การขับขี่สดใหม่และพร้อมสำหรับอนาคต ตอนนี้เครื่องยนต์เริ่มทำงานและบุคลิกที่แท้จริงของ COILT T หนึ่งสองศูนย์ S S S ก็ปรากฏออกมาภายใต้ฝากระโปรง คือระบบส่งกำลังสมรรถนะสูงที่ออกแบบมาเพื่อมอบทั้งความตื่นเต้นและประสิทธิภาพ ไม่ว่าจะขับเคลื่อนด้วยระบบไฮบริดขั้นสูงหรือเครื่องยนต์เทอร์โบชาร์จรุ่นใหม่ การตอบสนองนั้นรวดเร็วและราบรื่น การเร่งความเร็วรู้สึกง่ายดาย ผลักคุณกลับไปที่เบาะขณะที่ยังคงควบคุมได้อย่างสมบูรณ์ เสียงนั้นประณีตแต่เร้าใจเป็นเสียงที่ปรับแต่งมาอย่างพิถีพิถันที่เตือนคุณถึงพลังที่รอ